นี่ครับเขาใช้บอลสั้นบ้างครับ เราต้องพยายามโต้กลับก่อนนะครับ มาเลยครับหัวเสาเขาใส่เต็มเลยครับพอสองทันไหม ไม่ทัน จริงครับเลยครับพอสองทันไหม ไม่ทันจริงครับจังหวะนี้พยายามไปแล้วครับทางด้านของ Ajcharaporn Kongyot ครับ
ครับวิ่งกู้ไปครับที่ ชากรนะครับ จะกลับมา ไม่ได้ครับดูครับลูกนี้ defense แล้วบอลมันออกนอกสนามไปเยอะครับพรพันธ์ ลูกนี้ defense แล้วบอลมันออกนอกสนามไปเยอะครับพรพันธ์
ครับกลับมาดูกันต่อ ครับ
End of the first technical timeout.
เซตแรกครับไทยเราออกสตาร์ทได้เยี่ยมเลยนะครับนำไปแล้ว8-5ครับบอลแรกเข้าจุดใช้ได้ครับมีโอกาสนี่ครับตีฝังใช้ได้ครับมีโอกาสนี่ครับตีฝังเห็นครับ
ครับ ครับ
Ajcharaporn คง
จังหวะนี้ของหัตถยานะครับ match point เลยครับ ครับมีสั้นหลอกครับแล้วก็เข้ามาตีครับเหลือบล็อกเดียวๆครับ หลบบล็อกสบายเลยหลบบล็อกสบายเลยครับ Ajcharaporn
By Vietnam.
ชัชชุอรครับ มานั่งชมอยู่ด้วยครับอีกครั้งนะครับว่ามันฟาวยังไงนะครับ
ไม่แน่ใจแต่เราไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับแล้วก็บุกมาเลยครับนี่ครับไม่ต้องสนเราไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับแล้วก็บุกมาเลยครับนี่ครับไม่ต้องสนแต้มเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
Ajcharaporn บอกเดี๋ยวสับให้เองครับ
ดูครับมีสั้นหลอกครับแล้วก็เข้ามาตีลูกนี้บิ๊กตุย
ครับบอลแรกดีครับของเรามีโอกาสได้บุกครับบอลทับลูกแรกดีครับของเรามีโอกาสได้บุกครับบอลทับลูกนี้โอ้โหใส่เต็มๆครับอาจจะ
จากรับล้นเกือบจะเสีย แต้มครับ นี่ต้องบอกว่า หลอกกันสวยครับดูครับตีเป็นวอร์มเลยครับจังหวะตีหัวเสาของ Ajcharaporn ครับ บล็อก คนอย่างทองที่คิวตินนะครับที่กลับลงมา
เซต ครับ หมดชิลามเสิร์ฟโอ้โหแล้วดูลูกนี้ครับ มาแล้วครับ
เข้ามาตีบีทับนะครับลูกนี้ มีทิชกรหลอกบอลเร็วให้ก่อนนะครับ แต่บล็อกเวียดนามก็เหมือนว่าจะรอ